งั้นต่อไปเนี่ย ตองจะเป็นคนนอกแบบที่ทุกคนคิดจริงๆก็แล้วกันค่ะ
นี่นางตองแกคิดจะไม่ให้เงินฉันใช่ไหมได้งั้นฉันจะไปหาลูกชายฉันเองฉันจะไปฟ้องลูกชายฉันคอยดูเถอะ
แม่ครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะซื้อบ้านให้แม่เองแล้วก็จะให้เงินแม่เดือนละหนึ่งหมื่นไปเลย
คุณตองคะคุณตองเกิดเรื่องใหญ่แล้วค่ะทางบัญชีแจ้งมาว่าเงินเราไม่เหลือถึงสองล้านแล้วนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้คุณน็อตทำเรื่องเบิกไปสองล้านกว่าแล้วค่ะ
ฮะ อะไรนะคะ พี่น็อต เงินในบัญชีมันหายไปตั้งสองล้านน่ะพี่เอาไปใช่ไหมพี่เอาเงินคืนตองมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ตองเพิ่งจะปิดดีลบริษัทใหญ่ไปอ่ะแล้วตองก็เซ็นสัญญาไปแล้วด้วยตอนเนี้ยตองต้องเอาเงินไปจ่ายค่าซัพพลายเออร์ถ้าเกิดว่าไม่จ่ายเนี่ยบริษัทต้องล้มละลายได้เลยนะ
ตองตองจะมาขู่พี่ทำไม บริษัทของตองไงใหญ่โตขนาดนั้นน่ะเฮ้ยขาดเงินแค่สองล้านมันถึงกับต้องล้มละลายเลยเหรอตองตองก็ไปคุยกับซัพพลายเออร์ของตองก่อนก็ได้ว่าเลื่อนจ่ายก่อนได้ไหมอ่ะและอีกอย่างหนึ่งอะสมัยเนี้ยมันมีที่ไหนจ่ายเงินก่อนค่อยส่งของอ่ะ
พี่น็อตแต่มันเซ็นสัญญาไปแล้วนะแล้วตอนนี้ตองก็ตกลงกับเขาคุยกับเขาไปเรียบร้อยหมดแล้วอะแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่จ่ายอะแล้วคนอื่นเขาจะมองบริษัทเรายังไงอะฮะพอถึงตอนนั้นขึ้นมาจริงๆเนี่ยบริษัทเราอาจจะโดนฟ้องเราต้องล้มละลายได้เลยนะ พี่น็อตพี่รีบโอนเงินมาคืนตองเดี๋ยวนี้เลยอนาคตบริษัทเราอะมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ
ตอง พี่เอาเงินให้แม่กับปอนเขาไปซื้อบ้านแล้วตอนนี้พี่ไม่เหลือเลย คือ ตองอ่ะก็ไม่เคยให้เงินแม่พี่เลยสักบาทหนึ่งตอนที่พวกเขาไปขอตองตองก็ปฏิเสธพี่ไม่มีทางเลือกพี่ก็ต้องช่วยเหลือแม่กับน้องพี่สิ
พี่น็อต พี่บ้าไปแล้วเหรอพี่ทำแบบนี้ได้ยังไงฮะพี่เอาเงินจากบริษัทเนี่ยไปใช้ส่วนตัวได้ยังไง พี่บอกว่าพี่รักแม่กับน้องพี่ใช่ไหมแล้วตองกับลูกอ่ะพี่เคยคิดถึงความสำคัญของเราสองคนบ้างไหมพี่เลือกที่จะให้เงินพวกเขาแล้วก็ปล่อยให้ตองต้องมาเจอปัญหาอะไรแบบนี้เหรอ
ตองแต่นั่นแม่กับน้องชายพี่นะพี่ก็ต้องช่วยสิตองมาใจแคบเกินไปแล้วตองไม่เคยให้เงินแม่พี่เลยพี่ก็ต้องช่วยดิ
แต่เราสองคนเป็นสามีภรรยากันนะคะพี่จะทำอะไรพี่ไม่คิดจะบอกตองบ้างเลยเหรอ แล้วพี่เอาเงินของบริษัทไปซื้อบ้านให้ปอนโดยที่ตองไม่ได้รู้เรื่องด้วยเลยอ่ะพี่ยังเห็นว่าตองเป็นเมียพี่อยู่ไหม พี่ไม่รู้หรือไงว่าไอ้เงินเนี้ยมันสำคัญกับบริษัทเราขนาดไหนอ่ะ
แล้วทำไมตอง ไอ้เงินก้อนนั้นน่ะมันก็เป็นของเราทั้งคู่ พี่ก็มีสิทธิ์ใช้ไม่ใช่เหรอ
ก็ได้ ถ้าพี่จะพูดแบบนี้ก็ได้ งั้นพี่ก็เอาเงินตองคืนมา ตองก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าพี่จะมีเงินเยอะสักแค่ไหนกันเชียว พี่น็อตตั้งแต่แต่งงานกันมาเนี่ยตองรู้นะว่าพี่แอบเอาเงินไปให้แม่กับน้องพี่ตลอดตองรู้ทุกอย่างนั่นแหละพี่คิดว่าตองไม่รู้หรือไงตองไม่ใช่แม่ของปอนนะตองไม่ได้มีหน้าที่มาคอยเลี้ยงดูแลเขา ลูกเราล่ะลูกเราโตขึ้นทุกวันนะจะเข้าโรงเรียนอยู่แล้วอ่ะแทนที่ตองจะได้เอาเงินเนี้ยเก็บไว้ซื้อบ้านให้ลูกอ่ะ พี่น็อตที่ผ่านมาค่าใช้จ่ายทุกอย่างในบ้านอ่ะตองเป็นคนจ่ายทั้งหมดเลยนะตองไม่เคยขอเงินพี่แม้แต่บาทเดียวถ้าเกิดว่าตองไม่มีเงินไปจ่ายเขาอ่ะบริษัทตองต้องล้มละลายนะ
ตอง ตองก็ไปยืมเงินพ่อแม่ตองสิพ่อแม่ตองมีเงินเยอะจะตาย
พี่น็อตพี่พูดแบบนี้ออกมาได้ยังไงอะคะ ตองหมดความอดทนกับพี่แล้วนะ ที่ผ่านมาตองไม่เคยมีโอกาสได้ดูแลพ่อแม่ตองอย่างจริงจังเลยแต่วันเนี้ยวันที่ตองเดือดร้อนวันที่ตองลำบากตองต้องกลับไปพึ่งพาเขาไปขอความช่วยเหลือจากเขาหรือไงพี่อยากจะให้ตองเป็นลูกอกตัญญูนะเหรอคะ พี่น็อต ตองบอกพี่ไว้เลยนะพี่ไปเอาเงินจากปอนคืนมาให้ได้ถ้าเกิดว่าปอนไม่มีเงินเนี่ยก็ให้มันขายบ้านแล้วเอาเงินสองล้านมาคืนตองให้ครบ
ตอง ถ้าพี่ทำตามที่ตองพูดเนี่ย แม่พี่อ่ะเขาคงไม่รับพี่เป็นลูกแน่ๆ ตองก็รู้ใช่ไหมว่าพี่เป็นพี่ชายคนโตอ่ะพี่มีหน้าที่ต้องดูแลและช่วยเหลือไอ้ปอนยังไงแล้วก็เป็นครอบครัวเดียวกันเนี่ยพี่จะปล่อยพวกเขาไปได้ยังไง
พี่น็อตจริงๆเราบ้านเนี่ยมันก็ไม่ควรเป็นของพวกเขาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว พี่ก็แค่ไปทวงคืนมามันก็แค่นั้นเองแล้วถ้าแม่พี่ไม่รับพี่เป็นลูกเนี่ยมันก็ยิ่งดีเลย ต่อไปเนี่ยพี่ก็จะได้ไม่ต้องลำบากไม่ต้องมีคนมาคอยขูดเลือดขูดเนื้อพี่อีกไงพี่จะได้สบายสักที พี่น็อต พี่ไม่ได้มีหน้าที่มาเลี้ยงดูน้องพี่นะพี่ไม่ใช่พ่อแม่เขาพี่เป็นแค่พี่ชายเขา แล้วพี่เนี่ยก็ช่วยเขามามากพอแล้วพี่ลองคิดดูสิว่าการที่พี่ช่วยเขาพี่ได้อะไรมาบ้าง
ตองยังไงเราก็เป็นครอบครัวเดียวกันนะจะมาแบ่งแยกกันทำไม ปอเนี่ยมันเป็นน้องชายแท้ๆของพี่พี่แค่หวังให้ปอเนี่ยมันมีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วถ้าพี่ไม่ซื้อบ้านให้มันเนี่ยเมียมันจะขอหย่า แล้วแบบเนี้ยตองใจพี่รู้สึกยังไง ถ้าครอบครัวเขาต้องมาพังเพราะว่าบ้านหลังเดียวเนี่ยพี่ยอมให้ปอมันขายบ้านไม่ได้หรอกนะ
ที่ดูเหมือนว่าพี่จะเลือกแม่พี่กับน้องพี่มากกว่าตองสินะ ก็ได้ งั้นพี่ก็ไปอยู่พวกเขาเลยพี่ไม่ต้องไปอยู่กับตองแล้วเราก็หย่ากันตองหมดความอดทนกับพี่มานานแล้วนะพี่อยู่ในบ้านเนี่ยก็ทำตัวอวดเก่งพออยู่นอกบ้านก็ทำตัวใจใหญ่ใจโตมีเงินนักหนาเหรอถึงไปช่วยเขาอะทั้งที่พี่เองก็ไม่ได้มีเงินขนาดนั้นอะ พอกันทีเถอะ
ตองเราแต่งงานกันมากี่ปีแล้วจะมาหย่ากันเพราะเรื่องเล็กน้อยแค่นี้เนี่ยนะแล้วพี่ซื้อบ้านให้ปอเนี่ยมันผิดตรงไหนไม่ใช่ว่าตองก็ไม่มีเงินนะตองมีเงินแล้วตองจะมาหย่ากับพี่เพราะเรื่องเงินแค่นี้เนี่ยนะ และอีกอย่างหนึ่งไอ้เงินพวกนั้นน่ะพี่ก็มีส่วนของพี่เหมือนกันพี่มีสิทธิ์ใช้ได้ไม่ใช่หรอ
พี่เอาอะไรมาอ้างคะพี่น็อตแล้วพี่ยังกล้าบอกอีกเหรอว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเล็กๆอะ พี่ไม่ได้เห็นความสำคัญของเรื่องนี้เลยใช่ไหม ตองเนี่ยถ้าตองไม่ได้เงินสองล้านบริษัทตองต้องล้มละลายนะพี่อยากจะให้ตองไปทำงานหาเงินมานั่งเย็บผ้าเลี้ยงดูพี่กับลูกหรือไง
พอเถอะตองพอสักที เลิกพูดอะไรที่ไม่มีประโยชน์สักทีได้ไหม ตอนนี้สิ่งสำคัญที่สุดก็คือทำยังไงก็ได้ให้หาเงินสองล้านมาให้ได้และการหย่าเนี่ยมันช่วยอะไรได้เหรอตอง
ตองก็บอกพี่ไปแล้วไงว่าวิธีการแก้ปัญหาเนี่ยก็คือให้ปอนมันขายบ้านแล้วเอาเงินมาคืนเราซะ หรือไม่ก็
ก็หย่าใช่ไหม ตอง มันควรจะมีทางออกอื่นสิ ตองอย่ามาขู่พี่เลยพี่จะไม่ยอมให้ปอนมันขายบ้านแน่ไม่อย่างนั้นน่ะแม่กับปอนก็ต้องโกรธพี่แน่ๆตองและพี่ก็จะไม่มีวันยอมหย่ากับตองแน่นอน พี่ทำผิดอะไรพี่ก็แค่ใช้เงินของพี่เองไม่ได้ทำผิดกฎหมายสักหน่อย
ก็ดี ถ้าพี่ยังดื้อด้านอยู่แบบเนี้ย ตองจะได้ไม่ต้องมาพยายามรักษาความสัมพันธ์ของเราเอาไว้ แล้วพี่จำไว้เลยนะ ว่าถ้าตองจัดการเรื่องทุกอย่างเสร็จเมื่อไหร่เนี่ยเราจะหย่ากันทันที
เฮ้ย เอาเฮ้ย นี่เขาเปิดไม่ได้วะ ฮัลโหลตอง พอดีพี่เพิ่งกลับมาจากเที่ยวอ่ะ ตอนนี้พี่อยู่หน้าบ้าน ทำไมพี่ไขกุญแจเข้าบ้านไม่ได้อ่ะ ตองเปลี่ยนลูกกุญแจงั้นเหรอ ตองตองรีบมาเปิดประตูให้พี่เดี๋ยวนี้เลยนะตอนนี้ยุงมันหามพี่หมดแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ กุญแจมันถูกเปลี่ยนไปแล้วแหละแล้วถึงตองจะกลับไปเนี่ยตองก็เปิดประตูให้พี่ไม่ได้หรอกนะ เพราะว่าตองขายบ้านไปแล้วเจ้าของใหม่เขาคงจะเปลี่ยนกุญแจไปแล้วแหละ
อะไรนะตอง ตองจะขายบ้านทำไมตองไม่ถามพี่ก่อนบ้านหลังนี้มันเป็นสินสมรสร่วมกันนะแล้วพี่จะไปอยู่ที่ไหน
ตองก็ทำตามแบบที่พี่เคยทำไงคะที่พี่ยังโอนเงินให้ปอนโดยที่ตองไม่รู้เรื่องด้วยเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ก็บอกเองว่าพี่จะไม่ยอมให้ปอนมันขายบ้าน ตองก็เลยขายบ้านตองแทนไงคะเพราะว่าตองไม่ได้อยากมานั่งหาเงินแล้วก็ทำงานเย็บผ้าหาเงินมาเลี้ยงพี่ไงคะ
ตอง ตองจะมาพูดถึงเรื่องหย่าอีกทำไมแล้วก็คุยกันจบแล้วไม่ใช่เหรอ
ตองนี่มันโชคร้ายมากเลยนะที่ตองได้พี่มาเป็นสามี ตองไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวอะไรกับพี่แล้วก็ครอบครัวของพี่อีกต่อไปละ แล้วตองจะบอกอะไรไว้ให้นะ ตองจะดำเนินคดีตามกฎหมายให้ถึงที่สุดแล้วตองจะเรียกเอาเงินที่ปอนมันเอาของตองไปเอาคืนมาให้ครบให้หมดเลย
เอ้ยเดี๋ยวก่อนตอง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  ถูกเฮ้ยทำไงดีวะเนี่ย บ้านก็เข้าไม่ได้
ชีวิตอาจทำให้เราล้มลงไปบ้าง แต่เราเลือกได้ว่าจะยอมแพ้หรือลุกขึ้นสู้